อรุณสวัสดิ์ครับแฟนเพจคณะธรรมทูตแห่งมารีนิรมนทุกท่านครับ เป็นเป็นยังไงบ้างครับ วันแรกของการทำงานในปีใหม่นี้ ในพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญยอห์นเราจะได้เห็นเรื่องราวของนาธานาเอล ที่ด่วนตัดสรุปด่วนสรุปว่าจะมีอะไรดีมาจากนาซาเรตหมู่บ้านนาซาเรตหมู่บ้านที่เล็กๆ และไม่ค่อยมีชื่อเสียงเท่าไหร่ แต่ในวันนี้พระเยซูคริสต์เจ้าปลุกความเชื่อ แล้วก็เชิญชวนให้นาธานาเอลนั้นอย่าด่วนสรุป อย่าด่วนตัดสินใจ ตั้งแต่ต้นพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ เห็นไหมล่ะครับว่าถ้าสมมุติว่าเราด่วนสรุปเป็นเหมือนนาธานาเอล เราก็จะไม่ได้พบความรักของพระเจ้า วันนี้นาธานาเอลได้พบความรักของพระเจ้ามากไปกว่านั้นอีกเห็นการอัศจรรย์ ซึ่งพระเยซูคริสต์เจ้าบอกกับนาธานาเอลว่าท่านมีความเชื่อมากไปกว่านั้นอีก ท่านก็จะเห็นทูตสวรรค์ขึ้นลงบันไดสวรรค์ และเห็นพระเยซูคริสต์เจ้านั่นเองพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ ในสถานการณ์ปัจจุบันเราเข้าถึงโซเชียลเข้าถึงสื่อต่างๆได้ง่ายขึ้น การเข้าถึงโซเชียลการรับรู้เหตุการณ์ การรับรู้ข่าวสาร เสพข่าวสารต่างๆทำให้เรานั้นเกิดอารมณ์ร่วม อารมณ์โมโห ดังนั้นขอให้เรานั้นเรียนรู้จากประสบการณ์เรื่องราวของนาธานาเอลที่กลับใจแล้วก็มีความเชื่อมากกว่านั้นอีก เชิญชวนให้พ่อแม่พี่น้องทุกคนอย่าด่วนตัดสินใจเมื่อเหตุการณ์ใดๆนั้นเกิดขึ้น จงใช้สติและอยู่กับปัจจุบัน ค้นหาความจริงแล้วความจริงจะบังเกิด ขอพระอวยพรพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ